ALREADY Podcast เพราะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วดีเกินจะเก็บไว้คนเดียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Already อ่านแล้วดีจากผมทัศภาคฤษเวชพงศ์ครับ
ครับผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
ผมนพดลร่มโพครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณแท็บคุณปิ๊กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราเราก็อ่านหนังสือกันผ่านซูมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้
ครับ
เอ่อวันนี้จะมาชวนคุยกับหนังสือเรื่อง Influence นะครับ The Psychology of Persuasion
อืม ครับ
ซึ่งมีแปลเป็นไทยแล้วชื่อเล่มว่ากลยุทธ์โน้มน้าวและจูงใจคน
อืม
นะครับนี่เล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังสือเก่านะครับ ไม่ไม่ใช่หนังสือใหม่เลย
ครับ
เล่มนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหนึ่งเก้าแปดสี่นะ
อืม
ก็แปลได้หนึ่งเก้าแปดสี่มันก็เป็นปีที่มีอะไรแบบ
เออ เยอะนะ เยอะเยอะ
เก๋ๆออกเยอะนะอ่านะครับ
เราอ่า
เล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องให้อาจารย์ต้องรบกวนอาจารย์นพดลเล่าก่อนอาจารย์นพดลเป็นคนเลือกเล่มนี้ใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
ครับอาจารย์ทำไมจะเลือกเล่มนี้มาคุยกันครับ
คือ ผมว่ามันเป็น classic book อะสำหรับผมนะ แล้วแล้วจริงๆมันถึงแม้มันออกมานานแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันยังใช้ได้กับโลกปัจจุบันเลยนะ คือผมผมอ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกมองสองมุม
โอ้
มองในมุมของของคนที่เป็น influence คนอื่นเขา ผมอ่านแล้วแบบเออเฮ้ยวิธีแบบนี้มัน influence คนอื่นได้นะกับมองอีกมุมนึงเนี่ย คือมุมผู้บริโภคอะคือเราโดน influence แบบนี้โดยไม่รู้ตัวนะ
เออ
เพราะฉะนั้น
เออเรากำลังโดนอะไรอยู่ใช่ไหม
เออวันวันนี้เราอาจจะอาจจะดูทั้งสองมุมก็ได้นะว่าเออบางอันเนี่ยเราถ้าเราเป็นผู้บริโภคอาจจะต้องระวังนะ เพราะว่าเขาพลิกนิด
นี่มันคืออุบายที่เขากำลังใช้กับเราอย่างนี้ใช่ไหม
เดียวอ่ะ อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าในในมุมใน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 ทางบวกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ดีนะ
อืม
แบบกระตุ้นให้คนทำอะไรดีๆเนี่ยบางทีไปบอกเขาเฉยๆเขาไม่ทำไงแต่ถ้าเกิดใช้
อืม
อืม
วิธีการ influence เนี่ยเออเขาทำอ่ะเออมันก็ก็ในในเคสหนังสือมันก็มีหลายเคสซึ่งน่าสนใจครับ
ครับ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วรู้สึกว่า
ใช่ใช่
เออ ความรู้สึกแรกกันนะรู้สึกว่ามนุษย์เรานี่ไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเนาะหมายถึงว่า เรื่องพวกเนี้ย
ใช่ใช่เราเราเราจะตกลงอะไรตัดสินใจอะไรก็ด้วยตัวกระตุ้นอยู่ไม่กี่เรื่องอ่ะ
อ่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแต่ว่าเหมือนถึงความ
วิธีการมันมีเหมือนเดิม
structure ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะผมว่า
ครับจริงครับจริง
ใช่ใช่
อืม
มันมีแบบหลายๆหลายๆมุมหนังสือที่ผมรู้สึกว่าเออถ้าเราเข้าใจมันจริงๆเนี่ยมันอย่างที่อาจารย์นพดลบอกเลยครับมันจะมีความน่ากลัวมากคือเราจะรู้จักอุบายผมใช้คำว่าอุบายนะเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่จะแบบไปไป
เออ
convince ใครให้เขาคล้อยตามเรา
อืม
ให้เขา say yes กับเราได้ง่ายขึ้นซึ่งเนี้ยถ้าเราใช้ในทางที่ถูกมันก็เป็นเรื่องดีอย่างเช่นในเรื่องของครูอาจารย์จะกระตุ้นนักเรียนคนหนึ่งหันมาเรียนหนังสืออย่างเงี้ย
อ่า จริงครับ อ่า
เอ้ยมันจะแบบเกเรไปถึงไหนใช่ไหมหันมาเรียนหนังสือได้แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะมีวิธีการไปไปโน้มน้าวเขาง่ายขึ้นในขณะเดียวกันสมมติเราเราพูดเราจะอ่าง่ายเราเราเรากำลังจะโดนบริษัท
ครับ ใช่ใช่
โทรศัพท์สักที่หนึ่งยุให้เราเปลี่ยนโทรศัพท์รุ่นใหม่โดยที่
<laughs>
<laughs> โดยที่โดยยังไม่จำเป็นเขาก็จะมีวิธี
แล้ว มันมีผลนะผมผมชวนคุยอันแรกก่อนได้ไหมฮะกฎอันแรกที่ผมชอบคือกฎการตอบแทนเนี่ย
เออ ฮะเอาเลยครับอาจารย์
อืม
อืมอืม
ผมว่ามนุษย์เนี่ยมนุษย์เนี่ยมีแนวโน้มที่อยากตอบแทนเวลาคนเขาทำอะไรดีๆให้กับเราสักอย่างหนึ่ง
อ่าอ่าใช่ครับ
นะ เช่นเช่นสังเกตไหมในในหนังสือก็มีนะแบบว่าอยู่ดีๆเขาก็บอกเขาแจกของนี่ให้เราบอกไม่เป็นไรแจกแล้วไม่ซื้อก็ได้
อืมอืม
แต่แต่โดยธรรมชาติอ่ะคือพอเราได้แล้วอ่ะจริงๆมันก็ไม่มีข้อผูกมัดว่าได้แล้วต้องซื้อนะ แต่พอมันได้แล้วเนี่ยมันปฏิเสธยากแล้วถ้าเกิดเขาจะกลับมาบอกขอให้เราช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่าใช่ครับ อ่ามันมี มันมีอะไรสักอย่างในใจเราใช่ไหม
มันก็จะ เออคือเหมือนกับเราก็แหมรับของแถมเข้ามา
เราเคยรับอะไรจากเขามาแล้วเออ
ซึ่งจริงๆมันนิดเดียวเองนะ กับอีกอันนึงที่ผมชอบใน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 
เออเดี๋ยว
part ของไอ้การตอบแทนเนี่ยเขามีกฎที่เขาบอกว่าปฏิเสธแล้วอ่อนข้อ อ่านแล้วแบบว่าเฮ้ยเออจริงว่ะ
อืมอืม
คือเขาบอกว่าสมมุติว่าเราอยากที่จะขอให้คนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าไปขอตรงๆอ่ะ ผมอาจสมมติผมขอคุณปิ๊กเนี่ยบอกว่าผมอยากแบบขายหนังสือเนี่ยบอกคุณปิ๊กซื้อหนังสือผมเลยตรงๆคุณปิ๊กอาจจะบอกว่า
ครับ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากอ่านอ่าปฏิเสธง่ายกว่าแทนที่ผมจะขอแบบนี้ตรงๆนะผมไม่ขอคุณปิ๊กอะไรที่มันโหดกว่านี้หน่อยนึง
ปฏิเสธง่ายกว่าเออ อืม
ผมก็จะบอกว่าคุณปิ๊กคุณปิ๊กช่วยเอ่อ ซื้อมือถือผมหน่อยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างมั่วๆนะมือถือมัน
อืมอืม
สามหมื่น กว่าบาท คุณปิ๊กที่บอกว่าอุ๊ยไม่เอาหรอก
อ่าหนังสือเล่มสามร้อยเออ
สามหมื่น มันไม่มีไม่เอาแพงไม่เอามีไม่อยู่แล้ว
อืมอืม
อ่างั้นไม่เอา สามหมื่น ก็ได้งั้นช่วยซื้อหนังสือผมหน่อยสองร้อยเองสามร้อยเอง
อืมอืม
อันนี้มีคนคนมีแนวโน้มแล้วเพราะคนปฏิเสธไปแล้วทีนึงไงมันดูใจดำขึ้นไงถ้าเกิดจะปฏิเสธอีกแหมอีกสามร้อย
ใช่ใช่
เราไม่รู้เราโดนแบบนี้มาสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคือคือแนวเนี้ยคือการ
อืม
influence คนที่แบบว่า เออเขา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 ปฏิเขายื่นข้อเสนอแรกไปโดยที่ไม่ได้หวังว่าจะให้ตอบรับด้วยซ้ำ แต่เขาอยากได้
รู้ว่ารู้ว่ายังไงก็ไม่เอาด้วยแหละ
ใช่เขาอยากได้ข้อที่สองต่างหากอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็บอกเออมันจริงเว้ย
โอ้อันนี้ผมโดนบ่อยเลยอะ เวลาโดยเฉพาะเวลาพวกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยสมัยก่อน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
โดนเยอะเลยแนวเนี้ย
คือมามาแพ็กเกจเต็ม
เวลาไป ใช่ใช่แล้วก็แบบไม่เอาแล้วก็แบบอ่ะงั้นงั้นงั้นเออพี่ช่วยหนูซื้อนี่นิดนึงอ่ะอะไรอย่างงี้
อ่า
เรียบร้อย
จริงๆอันที่สองอ่ะคือไฮไลท์เขาอันแรกอ่ะเขากะมาให้เราปฏิเสธอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่เราไม่รู้ตัวไงเราก็ปฏิเสธบอกไม่เอาแต่พอไม่เอาแล้วพอเขาลดมาตั้งเยอะอ่ะคือแบบมีอีกนิดเดียวไงถ้าเทียบกับอันแรกนะ มันก็พาเราเขวเลย
จริงๆในร้านอาหารเขาก็ใช้เทคนิคนี้บ่อยเหมือนกันนะฮะร้านอาหารดีๆเนาะที่บอกว่ามีเมนูพิเศษอะไรแบบนี้นะแล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งการนำเสนอพวกเรื่องไวน์เรื่องอะไรเนี่ยผมก็เคยอ่านในหนังสือเล่มอื่นว่าเขากระบวนการนี้ถูกใช้บ่อยก็คือโยนอะไรมาก่อนให้มันดูแพงๆแบบเราไม่เอาแล้วก็เอาอันที่สองมา
อ่า ใช่ ครับ
อืมครับ
ใช่ใช่เพราะมันอยู่ที่ลำดับของการนำเสนอไงเหมือนที่เขาตั้งใจว่า
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อันแรกมันมีหนังสือมันเขียนว่าการตัดสินใจ หรือเราจะตีค่าของชิ้นที่สองเนี่ยว่ายังไงมันขึ้นอยู่กับเราเห็นของชิ้นแรกว่ายังไง
เออ
ใช่
การเปรียบเทียบอ่าเพราะว่าอะไรนะ
เออเนี่ย
มนุษย์เราไม่สามารถคิดเป็น absolute ได้เราคิดเป็น relative เสมอใช่ไหมเราจะเปรียบเทียบกับอะไรที่เรามี
อืมอืม
information ก่อนหน้านั้นครับ
อืม
อืม
อีกอันนึงที่ผมชอบในเล่มนี้ครับชวนคุยอีกอันนึงที่เขาบอกว่ากฎการรับผิดชอบกับความสม่ำเสมอ คือมนุษย์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะพูดแล้วเนี่ยมันจะจะต้องเราต้องไม่ขัดกับตัวเราเองเพราะนั้นวิธีการขายของคนเนี่ยก็จะขายในลักษณะแบบนี้ก็จะมาบอกว่าสมมติผมอยากขายหนังสืออีกเหมือนกัน
อืมอืม
ผมก็ถามคุณแท็บคุณเป๊กบอกว่าหนังสือเล่มนี้เออหนังสือไม่ไม่ได้บอกหนังสือเล่มนี้ผมจะบอกว่าหนังสือนี้มันดีไหม
อืม
ซึ่งคุณเป๊กคุณแท็บก็ต้องมาเต็มเลยแหละหนังสือดีนะโอ้มันแบบมันสุดยอดมันช่วยพัฒนาตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วผมบอกเอ้ยแล้วมันจะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายเหรออาจจะตอบผมบอกว่าโอ้ยคุ้มสิแหมมันจ่ายแค่สองร้อยกว่าบาทเองได้ความรู้ตั้งเยอะเสร็จปุ๊บผมบอกเอ้ยเรื่องนั้นผมมีหนังสือเล่มนี้มาขาย
อืมอืม อืม
มันมันมันจะดูแบบถ้าเราไม่ซื้อมันดูเหมือนกับอ้าวเฮ้ยไม่สม่ำเสมอนี่ว่ามัน
ใจดำมันใจดำอ่าอ่าอ่า
เออ
ก็บอกไปแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่าหนังสือมันดีมันคุ้มค่าแล้วนี่ไงหนังสือ
ใช่ พูดไปเนี่ย อืม ไม่เห็นซื้อเลยเพิ่งพูดเอง
เออ
อืม
เขาเขาบอกบางทีมันมีอย่างคนมาขายของเราเนี่ยเขามีคำถามไม่ใช่คำถามเรื่องเกี่ยวกับการขายนะแต่เป็นคำถามลีดไปยัง อย่างไอ้แบบเนี้ยให้เราให้เรา commit ไปก่อนนะ commit ไปก่อนว่าเรื่องนี้มันสำคัญเรื่องนี้มันดีแต่พอเราจะปฏิเสธมันดูเหมือนกับอ้าวไอ้นี่พูดยังไงวะไหนบอกว่าดีแล้วทำไมไม่ซื้ออะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าเออมัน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 ถูกใช้กันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นคนขายหรือคนซื้อเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าเออก็ต้องซื้อแล้วล่ะเราพูดขนาดนี้แล้วนี่หว่า
อืม
อืม
อืมพูดไปถึงขนาดนี้แล้วไม่ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
อารมณ์แบบนี้ ใช่ใช่
อีกอันหนึ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่ผมว่าเราเจอกันทุกวันเลยคือ
พูด
social validation
อ่า
คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดคนส่วนใหญ่หรือคนจำนวนมากทำแบบนี้เนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะทำตามด้วยโดยอาจจะไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำซึ่งผมว่าอันนี้น่าสนใจที่เขาบอกว่าแบบเออเหมือนกับเวลาเราจะขายของต้องบอกว่าสินค้านี้มียอดขายหนึ่งล้านชิ้นอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยโหคนซื้อเยอะว่ะเราอาจจะต้องซื้อด้วยหรือเปล่าหรือที่เขาบอกว่าเวลานักเล่นดนตรีเอ่อเปิดหมวกตามตามเวลาที่เราไปต่างประเทศเนี่ยฮะเขาจะใส่เงินไว้ในนั้นก่อนเสมออืม
อืม อืมอืม อืมอืม อ่าอ่า
จริงจริงจริง
อ่าใช่ใช่
อ่า
เขาบีเขาบีอีกการหนึ่งผมก็ชอบนะเขาบอกไอ้ standing ovation เนี่ยมันจะเกิดขึ้นสังเกตเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าคนแถวแรกมันยืนก่อน
อืม
เราอยู่แถวหลังเราเห็นมันต้องยืนตามใช่ไหมเขาบอก
อืม
อืม
ถ้าถ้าเป็นคนแถวหลังยืนก่อนเนี่ย standing ovation ทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกิดเพราะว่ามันไม่เห็นไงเพราะ
เออ
อืม
นั้นพอคนแถวแรกมันยืนแถวสองมันก็ต้องยืนแล้วเฮ้ยจังหวะนี้เราจะอยู่นิ่งเหรอวะเราก็ต้องยืนด้วยจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
อันนี้มันเป็น
อืม
social proof อะครับคือ ผมว่า Clubhouse นี่ก็ใช่นะ คือตอน
เออเออ
จริงๆ
แรกๆผมก็ไม่ได้
เออเออ
เออใช่ใช่ใช่
สนใจนะคือตอนแรกๆมันเอออะไรวะเขามาเฮ้ยมันโพสใน
อืมอืม
Facebook เยอะเว้ย เฮ้ยมีคนแบบนู่นนี่นั่นเอาเอานี่ส่วนตัวเนี่ย
เออ
<laughs> แอบแอบบอกไม่เป็นคนใช้ iOS เลยไม่มีเลยผมไม่มี
ครับ
iOS เลยผมมีแต่ Android อย่างเดียวเลยแต่มันอึดอัดอะ
อืม
แล้วอาจารย์ทำไงฮะ
สุดท้ายไป ไปไปไปเอา
ซื้อ
iPad ลูกมาเล่น
อืม
<laughs>
<laughs> คือแบบเฮ้ยไม่ได้ละคือคือคืออยากเล่นมั้งอะแต่มันไม่มี
อืมอืม จะ สุดท้ายอาจารย์เปิดห้องไปแล้วเมื่อวานผมเห็นอยู่
เออลองลองลองเปิดดูขำๆครับโหแต่เหนื่อยเหมือนกันนะผมว่า
ลง โอ เค อาร์ ใช่ไหมเออ
ใช่สงสัยต้องมี moderator อ่ะ
อุ้ยเหนื่อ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 ย
อืมอืมอืม
คือคือพูดคนเดียวนั่นเหนื่อยว่ะ
คือนี่ผมว่า
ว่าผมว่า Clubhouse นี่ผมว่า Clubhouse นี่ชัดเจนเลยนะ
อืม
เออ
เรื่องเนี้ย
อืมอืม
อืม
อืม คือคนอื่นเขาเล่นกันหมดแล้วเขากระตุ้นกันแล้วไอ้บางคนก็อะไรนะไอ้ไอ้ในแง่ Clubhouse เนี่ยไอ้คำว่า consistency เนี่ยมันก็คือการที่เราเห็นคนอื่นโพสต์กันทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ
ใช่
ต้อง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 ไม่ต้องต้องต้องไม่แปลบริบทมันผิดว่าต้องเป็นคนเดิมโพสต์ทุกวันหรือกระตุ้นเราทุกวันนะแต่เรื่องเดียวกันอ่ะกระตุ้นเราทุกวันทุกวันมันก็มีผลกับเราได้
อืม ทั้งนั้นเนี่ยนะผมว่าเรื่องการเงินก็ใช่นะไอ้ที่บิตคอยแห่กันไปซื้อเนี่ยมันก็ social proof นะคือเรายังไม่รู้เลยบิตคอยมันคืออะไรแต่ว่าเพื่อนมันซื้อกันหมดเลยว่ะ
อืม
มันต้องซื้อแล้วอะไรเงี้ยหรือไอ้พวกที่
อืม
อืม
แบบแห่กันไปตามซื้อตามหุ้นหุ้นหุ้นปั่นหุ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าอารมณ์เดียวกันน่ะไม่ว่าจะจงใจหรือไม่จงใจก็ตามแต่ว่าเราเราเป็นสัตว์สังคมอะนะเราก็ไม่อยากตกขบวนน่ะคนคน
อืม
วอลลุ่มมา
อื่นเขาตามกันเนี่ยเออเราก็แบบว่าจัดเต็มใส่เต็ม
แต่ social proof อันตรายนะจริงๆ
เหมือนกับหนังสือ
ครับ
อันตรายมีมุมอันตรายเยอะเหมือนกันนะอืม
อันตรายมากอันตรายมาก อันตรายมากจริงๆ
คือถ้าไปใช้ในทางที่ไม่ดีใช่
เพราะแม้กระทั่งอย่างใน อืม อย่างในในตรงหนังสือก็ยกตัวอย่างหนังที่ว่าเอ้ยอย่างยกตัวอย่างไอ้พวกละครซิทคอมในอเมริกา
เออ
มันต้องใส่ใส่เสียงหัวเราะมาให้เราอ่ะ
อ๋อใช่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 เออชอบชอบชอบ
คือแบบเออจริงนะถ้าเราถ้าเขาไม่บอกให้เรา รู้ว่าตอนนี้ต้องควรจะหัวเราะแล้วเราอาจจะไม่หัวเราะก็ได้นะ
เฮ้ยมันมีการทดลองเลยนะครับพี่ปิ๊กอันนี้ว่าแบบถ้าเอาเสียงหัวเราะออกเนี่ยคนไม่ขำนะฮะหลายอันเลยคนไม่ตลกนะ
อืม
เออ
เออ
คือมันเหมือนคนเขาตลกกันมั้งแล้วเราจะไม่ตลกเราจะดูแปลกอ่ะเราก็จะมีแนวโน้มขำๆไปด้วยอะไรเงี้ยก็ดีนะผมว่าก็ดีนะถ้าเอามาใช้ในทางที่ถูกอ่ะ
เออ เออเราก็ต้องขำด้วยเออ อืม
อืม
คือถ้าใช้ในทางที่ผิดก็ไม่ดีอ่ะ
แล้วแล้วผมผมนึกถึงอีกอันหนึ่งคือมุมกลับกันของ social proof เช่นกันอาจารย์กับพี่ปิ๊กน่าจะจำตัวอย่างนี้ได้ที่เขามีนักข่าวคนหนึ่งอ่ะเอา เอ่อนักไวโอลินอ่ะเล่นนักไวโอลินที่แบบเก่งมากๆที่สุดคนหนึ่งของโลกอะฮะแล้วก็ไวโอลินเขาตัวละ
อ๋อ
สามสี่ ล้านเหรียญอะไรแบบเนี้ยไปเล่นอยู่
อืม
อืม
ที่รถไฟใต้ดินที่วอชิงตันดีซีอ่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
แล้วคือปกติเนี่ยไอคนเนี้ย สามวันก่อนหน้านั้นนี่คือเปิดแสดงตั๋วนี่คือโหคนจองกันครึ่งปีอะไรแบบเนี้ยตั๋วหลายร้อยเหรียญนี่เขาก็มาเล่นเพลงที่เขาเล่นในคอนเสิร์ตอ่ะไม่มีใครฟังเลย
อืม
เออ
มีรู้สึกจะมีคนจำได้อยู่
โอ้โห
สามสี่ คนอะไรแบบเนี้ย แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ
<laughs>
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเพลงแต่ว่ามันเกี่ยวกับ
ฝีมือเออ
สถานที่บรรยากาศเออ
จังหวะแล้วก็สถานที่บรรยเออใช่ไหม เออน่าสนใจอันนี้อันนี้ผมผมชอบตัวอย่างนี้มาก
เออคนเราถูกหลอกได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เออไอ้เคสไอ้แล้วเคสที่เขาทำจริงๆนะฮะหมายถึงว่าก็คือก็คือแล้วไอ้คนนี้ดังมากแล้วก็แบบ คือแบบดังมากๆผมจำชื่อไม่ได้อะเป็นแบบนักนักดนตรีคลาสสิกที่แบบถ้าอยู่ในวงการเราต้องรู้จักแน่นอนอ่ะอืม
อ่าอ่าโอ้นี่คนเรา
มันอารมณ์เดียวกับหนังสือ bestseller อ่ะผมจำได้ว่า เจ เค Rowling เคยทำ เจ เค Rowling เนี่ยหลังจากเขียนใน Harry Potter แล้วเนี่ยเขาดังระเบิดเถิดเทิงเลยนะ
อืม
แต่เขาอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเขาอ่ะเก่งเพราะว่าฝีมือการเขียนหรือว่าจริงๆมันเป็นชื่อเขาตอนนี้มันพูดยากแล้วไงเพราะว่าตอนนี้
อืม
อืมอืมอืม
เจ เค Rowling ถ้าเกิดออกนิยายเล่มใหม่มาเนี่ย คนก็ต้องซื้อแหละเพราะว่าชื่อมันดังไงแต่ปรากฏว่าเล่มนั้นน่ะเขาใช้นามปากกา
อืม
เขาออกมา
อืม
ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดังแบบเดิมนะคือ
อืม
โอ้โห
คือทั้งๆที่คนเขียนมันมัน เจ เค Rowling อ่ะ
คนเดิมอ่ะเออเออ
เออมันคือก็เราเราซื้อเพราะว่าตอนนี้แบบโอ้โห หนังสือที่มัน bestseller เราก็ซื้อหลายคนซื้อเพราะว่าไม่ได้ยังไม่รู้หรอกไอ้คนนี้มันเขียนอะไรแต่มัน bestseller ไงคนอื่นเขาอ่านกัน
อืมอืม
เราก็คงต้องอ่านบ้างอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จริงครับผมว่าผมว่าใช่
โอ้โห
อีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเป็นอันที่สำคัญมากก็คือ เอ่อการที่ทำให้คนชอบเราหรือว่าหรือว่าเราหรือว่าเราตกลงทำอะไรกับใครเพราะเราชอบเขา
อืม
ซึ่งเป็นความรู้สึกที่บอกในเชิงวิทยาศาสตร์มายากมากว่าไอ้ความชอบเวลาเราไปเห็นเอ่อเซลแมนขายของหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
มันเป็นอะไรแต่ว่ามันมีจริงๆนะอาจารย์อาจารย์พี่บิ๊กเป็นไหมเวลาไปซื้อของแล้วรู้สึกว่าแบบ อาจจะยังไม่ได้อยากได้คือก้ำก้ำกึ่งกึ่งๆอ่ะแต่ว่าเฮ้ยคนขายมัน
เราชอบคนขายอ่ะ เออ เรา
เออเออเอออยากอยากช่วยเขาอยากอยากอยากซื้ออยากซื้อเพราะคนนี้อะไรเงี้ย
ใช่
เออ
ใช่เป็นครับ
เราซื้อเพราะคนขายอืมเป็นเป็นเป็น
แล้วแล้วมันมีมันมีชื่อเรียกเลยนะที่เขาเรียกว่า Halo Effect อ่ะจริงๆมันไม่มีเหตุผลเลยนะที่เขาบอกว่าพอคนหล่อคนสวยปุ๊บพอพูดอะไรเรามีแนวโน้มที่จะเชื่อทั้งนั้นจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวว่าหล่อแล้วจะต้องมีความรู้ไงแต่ว่าเฮ้ยแม่งหล่อแม่งแม่งแบบแม่งดู
อืม ใช่
<laughs>
ดูดีอ่ะ
เออ
คือคือเอาจริงนะ
อืม
Halo Effect มันเกิดขึ้นไอ้นี่เป็นเหตุผลเลยอ่ะที่โฆษณาก็ถึงใช้ดารามาโฆษณาไง
อืม
เพราะว่าเออไม่รู้นะดารามันอาจจะไม่ไม่ได้มีความรู้ใน
อืม
product ตัวนั้นเลยนะแต่ว่าไอ้คนนี้ใช้อ่ะ
เออเออ
เออสมมติสมมตินะผมเออผมสมผมชอบอีลอนมัสก์เงี้ยเกิดมาโฆษณาแชมพูเงี้ยสมมตินะเฮ้ยดูดิ
อ่า
ทั้งทั้งที่อีลอนมัสก์มันก็ไม่ได้รู้เรื่องผมอะไรมากมายใช่ไหมมันก็
<laughs>
อืม
มันก็ใช้แชมพูเหมือนเราใช้แหละแต่ว่า
อืมอืม
แต่เราปลื้มคนนี้ไง มันก็ก็
อ่า
influence ได้นะนี่ผมว่า influence ได้เยอะด้วยซ้ำ
แล้วถ้าเป็นคนธรรมดาครับอาจารย์อย่างเช่นเนี่ยคนขายของเซลล์ขายรถอะไรแบบเนี้ย
อืม ซึ่งหนังสือเขายกตัวอย่างเซลล์ขายรถไปคนหนึ่งเป็นตำนานเลยอ่ะเออโจจิราดเลยใช่ไหมเออ
อืมอืม เออเออ
ครับ
ทำทำไมทำไมเราถึงทำไมเราถึงอะไรเวลาเราไปเห็นเราเรารู้สึกว่าเออคนนี้เราชอบ
เคสเคสเซลล์ขายรถเนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจนะคือเขาไม่ได้เป็นคนดังแต่เขามีวิธีการสร้างความชอบให้กับเรา
อืม
ผมเข้าใจว่าเขาเขียนโปสการ์ดมั้งด้วยลายมือของตัวเอง
อ่าใช่แล้วก็ส่งไป
หาหา หาลูกค้าเก่าเขาทุกคนเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่ามันเกิน
อืม
expectation เราไงปกติขายรถก็ขายกันครั้งเดียวแล้วก็เลิกใช่ไหมอันนี้แบบว่าเฮ้ยโหถึงเวลาเทศกาลนั่นเขียนมาเป็นลายมือเลยเว้ย
อืม อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เริ่มจะชอบเริ่มชอบเนี่ยคันต่อไปเราก็ซื้อจากเขาหรือไม่เราก็แนะนำเพื่อนบอกเฮ้ยโหคนนี้มันเจ๋งว่ะคือนี่เป็นการสร้างความชอบโดยที่ไม่ใช่เป็นคนดังหรือไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเขาถึงบอกว่าบางทีคำชมบางทีคำอะไรที่มันพูดแล้วรู้สึกดีอ่ะ
อืม
มันก็ทำให้เราชอบนะไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าตาอย่างเดียวอ่ะ
อืม
น่าน่าสนใจเลยล่ะ
ครับ อืม อีกอันหนึ่งที่ที่อยู่ในนี้ก็คือเออผมชอบอันนี้ <laughs> เพราะผมว่าหลายคนเจอกับดักนี้กันเยอะคือ limited edition หรือว่า limited
อ่า
อืม
อะไรก็ไม่รู้ เอ็กซ์ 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 limited day limited อะไรตอนนี้เราเจออะไรนะอาจารย์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ใช่
สิบ
อืม วันเดียววัน
ใช่ไหม
ซื้อได้ทุกเดือนน่ะสิบ
เดียวนะ
เออ
สองสิบสองเจ็ดเจ็ดอะไรมันเอาได้ทุกเดือนน่ะ
เออเออเออ เอาแต่มันแต่มันก็ยังผมก็ตอนแรกผมแบบเฮ้ยคนมันก็ไม่แน่ก็รู้อยู่เดี๋ยวก็มาอีกแต่ผมรู้สึกว่าก็ยังได้ผลอยู่นะถ้าเราไปดูยอดขายวันนั้นก็ยังถือว่าเยอะอยู่อืม
ใช่ แล้วไม่มีแนวโน้มว่าจะลดด้วยอืม
ความความหายาก ผมว่าความหายากในกระตุ้นความหายากมันมีอยู่สองอย่างคือ limit limited time ใช่ไหมคือแบบว่าต้องภายในวันนี้เท่านั้น
อืม ฮะ
เราก็ต้องวันนี้แล้วล่ะคือไม่รู้ว่าอยากได้ไม่อยากได้แต่หมดอีกทั้งนั้นหมดแล้วนะกับอีกอันนึงความหายากในเรื่องของจำนวน
อืม
ร้อยร้อยท่านแรกเท่านั้นโหเฮ้ยร้อยท่านแรกแม่งจังหวะนี้แม่งไม่ได้แล้วว่ะคือยังไงก็ต้องไปเหยียบเอาขาไปแปะนิดนึงอ่ะว่าฉันอยู่ในร้อยอ่ะอยากได้ไม่รู้หรือยังไงไม่รู้แต่รู้ว่าได้แค่ร้อยคนนะ
อืมโอ้โหอืม
อืม
ของมีค่าขึ้นทันทีเป็นกฎแห่งความหายากซึ่งอันนี้ผมเห็นบ่อยเลยครับ ไอ้เวลาโฆษณาที่ที่
เหมือนที่เราจองอะไรนะเมื่อก่อนเราจอง Booking ใช่ไหม ห้องสุดสามห้องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดแล้วก็จะมีมาตลอดซึ่งพวกนี้
อ่า
เออเออใช่
ต้องบอกว่าเขาเข้าใจจิตวิทยาเรามากเลยอะแล้วเราก็ไม่เคยรู้เลยนะไอ้ข้อความพวกนั้นมันจริงหรือเปล่านะมี
จริง
เออ
ร้อยหกมีร้อยหกสิบคนกำลังดูห้องเดียวกับคุณอยู่โอ้โหมันบีบคั้นเราน่าดูเลยอะ
<laughs> ใช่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 
เฮ้ยแล้วมันมีบีบคั้นในนี้ด้วยนะคุณปิ๊กเจอไหมคือมันบอกว่าราคาจะขึ้นภายในกี่กี่วิกี่นาทีอ่ะคือ
ไอ้พวกมีนาฬิกาล็อกถอยหลังอะ
เออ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 
เออจริงๆมันขึ้นมาเลยนะมันขึ้นมาจริงๆมันบอกว่าราคาเนี้ยภายในแบบห้านาทีนี้แล้วมันนับถอยหลังจริงนะ
อืม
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 แล้วผมก็เคยลองดูนะว่ามันขึ้นจริงเฮ้ยมันขึ้นจริงว่ะ
มันขึ้นจริงนะอาจารย์อาจารย์ต้องรออีกดอกหนึ่งครับอาจารย์ออกจากเครื่องออกจากแอปไปแล้วกลับเข้ามาใหม่นาฬิกามันเริ่มรับใหม่ด้วยนะ
คือคือ ใช่ ใช่ถูกถูกคือถูกคือมันแบบว่ามันกระตุ้นเราสุดๆเอาว่าเออ
เออ
อืมอืม
ช้าไม่ได้นะเว้ยช้าไม่ได้มันต้องคลิกแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่แต่ในในหนังสือเนี่ยเขาก็พูดถึงบอกว่าไอ้เส้นตายที่อาจารย์บอกว่า
อืม
limited edition หรือ limited time เนี่ย มัน ผลสำรวจบอกแล้วว่ากระตุ้นการซื้อได้หลายเท่าตัวเลย
จริงครับ
จริงๆเลยของจริงเลย
อืมอืมอืม
อืม
มันก็เหมือนกันเลยเรากลัวจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกโฟโม่ใช่ไหม
อ่า โฟโม
อ่า
นะ
โฟโม
อ่า
อืม
ซึ่งคำนี้แบบน่าจะเป็นคำแห่งปีคำหนึ่งเลยอ่ะ
อ่า อาวุธที่ใช้ต่อสู้กับเรื่องนี้ก็คือสติฮะ
<laughs>
เอาจริงๆนะใช่ไหมเวลาเราจะดูเราก็ต้องเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าสรุปเราต้องการของนั้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้แต่ผมว่าเอออาจารย์ก็เคยพูดในพอดแคสต์ตอนหนึ่งผมจำได้ว่าเออบางทีเนี่ยเวลาอยากได้ของเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือ กลับบ้านไปก่อนใช่ไหมอาจารย์ กลับไปนอนก่อนนะ
ใช่
อืม
คืนนึงอ่ะไปคิดไปคิดก่อนว่าอยากได้จริงเปล่าแล้วไม่ต้องห่วงหรอกมันยังอยู่ <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยว
ใช่
เออ
พรุ่งนี้ค่อยซื้อ
จริงๆแต่เดี๋ยวนี้ยากขึ้นนิดนึงเพราะมันออนไลน์ฮะคือ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
เราหนีไม่พ้นเนี่ยคืออย่างอย่างห้างเนี่ยเราเดินเดินไปเฮ้ยอยากได้เสื้อตัวนี้ว่ะเฮ้ยไม่แน่เว้ยกลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่อยากกลับมาเองอ่ะแต่
ใช่ อืม
อืมอืม
ตอนนี้มันออนไลน์ไงคือคือกลับบ้านไปมันก็ไปจิ้มออนไลน์ก็ อาจจะแพง
แล้วอย่าได้อย่าที่สำคัญคืออย่าได้ไปถ่ายรูปของที่เราอยากได้มาไว้โทรศัพท์นะ
อืม
เสร็จ
เพราะมันมันมันรูปพอรูปไปอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมมันรู้ว่าเราอยากได้ตัวนี้มันส่งมาเลยอาจารย์
ยิง ad ยิง ad เออเออแต่ว่าระบบ retargeting ของเว็บไซต์เนี่ยที่ยิงเข้ามาเนี่ยทำให้เราแบบ เหมือนผมว่ามันเป็นการหลอกเราตลอดนะว่าเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอ่ะแล้วก็อยากได้หรือเปล่าอยากได้หรือเปล่าเงี้ยก็ยิ่งกดดัน
อืมอืมอืม
เจอบ่อยๆก็เสร็จ
อืม อ่า
ใช่ใช่
อีกอันนึงครับเอ่ออำนาจ
อ่า
เออ
อ่า power ซึ่งผมว่าอันนี้มันก็อืมตรงไปตรงมาเนาะ
อืม
คือคือคนมันมีแนวโน้มอยู่แล้วครับว่าผมผมเชื่อว่าคุณแท็บก็เจอนะคือ
อืม
คือฟังคุณแท็บแล้วโอ้โห ต้องเชี่ยวชาญเรื่องนี้แต่เชื่อไหมฮะคำถามบางคำถามเนี่ยเราถามไปในเรื่องที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นเลยคือคือคนเราชอบ ชอบคนที่รู้สึกว่า knowledgeable อ่ะแต่คนเราอ่ะผมยกตัวอย่างหุ้นก็ได้ฮะ
อืม
อืม
จริงๆเนี่ยมีคนหลายคนมาถามผมอาจารย์หุ้นตัวนี้ดีไหมผมผมไม่รู้บอกอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เนี่ยผมไม่ได้สอนเรื่องหุ้นเลยคือคือ
อืม
คือเขามี assume อะว่าเออคนเนี้ยน่าจะมีเป็น authority อะ
อืม
น่าจะมีอำนาจคือถ้าเป็นบางเรื่องอะใช่แต่ว่ามันไม่ได้ทุกเรื่องไง มีงานมีการทดลองนะครับในหนังสือเล่มเล่มนี้บอกว่าเวลาคนใส่เครื่องแบบไปบอกให้คนทำอะไรเนี่ยคนจะทำถ้าไม่ใส่เครื่องแบบไปบอกไม่ทำนะ คือสมมุติ
เออ
อืม
ว่าบอกคุณไปเลื่อนรถหน่อยอะไรเงี้ยคุณไม่เลื่อนนะถ้าคุณมาใส่ใส่เชิ้ตธรรมดาไม่เลื่อนนะแต่คุณแค่ใส่เครื่องแบบเครื่องแบบอะไรก็ไม่รู้นะแต่เป็นเครื่องแบบอ่ะไม่ใช่เครื่องไม่ใช่
อืม อืม
เออ
ตำรวจด้วยนะเครื่องแบบอะไรก็ไม่รู้เดินเข้าไปบอกว่าเลื่อนรถหน่อยแม่งเลื่อนคือ
เออ เออ เออ
คือคนเชื่อเครื่องแบบไงผมก็ผมก็เชื่อนะว่าถ้าเราใส่สูทผูกไทใส่ใส่เอ่อ
อืม เต็มที่เลยอ่ะเออ
เต็มยศ เวลาพูดถึงเรื่องหุ้นคนคงเชื่อคือ
อืมอืม
คือแบบอืมไม่ได้แล้วเว้ยทั้งทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวเลยใครก็ใส่ได้อะสูทผูกไทใครก็ผูกได้แต่ว่า
อืม
อืม
มันดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีก็ influence คนได้เหมือนกัน
ผม ใช่ผมว่าเครื่องแบบหรือแม้แต่กระทั่งว่าเอ่อเอ่อเขาใช้คำว่าอะไรครับเอ่อ สัญลักษณ์ต่างๆป้ายเป้ยอะไรพวกเนี้ย มันส่งผลต่อเราหมดเลยนะโดยที่เราไม่รู้ตัว อืม
จริงๆหรือเขาบอกว่าวิชาชีพอะหมออย่างเงี้ยคือหมอเนี่ยมีความคนมีความแนวโน้มจะเชื่ออยู่แล้วแน่นอนถ้าเป็นเรื่องที่เขาเป็นความรู้จริงๆหมอเฉพาะทางเรื่องโรคนั้นก็น่าน่าจะเชื่อเขาถูกไหมแต่ว่าบางทีหมอพูดถึงเรื่องอื่นน่ะเราก็มีแนวโน้มจะเชื่อว่าหมอก็ต้องเก่งทุกเรื่องไง
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพเลยด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
เออ
อืม
พูดอะไรก็แบบเชื่อหรืออาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์ผมไม่ได้สอนทุกเรื่องเลยนะบางคนเขียนมาบางเรื่องนี่แบบว่าโอ้โหห่างไกลเลยแต่แบบ เขาก็อาจารย์ทำไมตอบไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> เขาตอบไม่ได้ไงไม่ได้รู้ทุกเรื่อง อารมณ์แบบนี้มันมัน
อืม
influence คนได้ ถ้าเกิดเราถ้ามองในมุมลบก็อันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวแนะนำไปไปทั่วอย่างเงี้ยหรือว่าไป influence คนผิดๆอย่างเงี้ยคนก็มีแนวโน้มจะเชื่อเราเยอะนะ
อืมอืม
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งอันตราย
อ่ะทีนี้สรุปอย่างนี้ดีกว่าว่าเราจะอ่ะผมสรุปในฐานะที่เราเป็นผู้ จูงใจคนอื่นก่อน อาจารย์จะ ฝากอะไรเกี่ยวกับการเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะแนะนำไงผู้ที่กำลังจะต้องไปจูงใจคนอ่ะ
ครับผมว่าอย่างแรกเลยอ่ะที่สำคัญมากอ่ะคือเรื่องของ ethic อ่ะคือคือผมเชื่อว่ากฎพวกนี้ยังคงอยู่ตลอดไปครับไม่ว่าจะเป็นที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับเรื่องของการตอบแทนเรื่องของความสม่ำเสมอ
อืมอืมอืม
social proof หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันยังอยู่ครับ มันมันเอาไปใช้ในทางที่ดีเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อย่างมากนะ ไปทำให้นักเรียนอยากเรียนหนังสือมากขึ้นไปทำให้คนออกกำลังกายให้คน
อืม
healthy อันนี้ดีครับแต่ถ้าเกิดเราเอาไปทำที่มันผิด ethic เนี่ยอันตรายเลยนะ
อืม
เพราะมันทำได้ทั้งสองทางเลยนะเราอาจจะทำให้คนแบบไม่อยากเรียนหนังสือเลยก็ได้โดยการ
อืม
influence อะไรแบบนี้เราอาจจะอยากให้คนแบบ แบบ อะไรละไม่ไม่ทำงานอะไรก็แล้วแต่
อืมจะทำอย่างอื่นดีกว่า
ผมว่าอันตรายเหมือนกัน ในฐานะที่ที่ถ้าเราไม่ได้เป็นคน
มัน
influence คนอื่นเรากำลังถูก influence เนี่ยผมคิดว่า เราน่าจะต้อง ตระหนักรู้ว่า ถ้าตระหนักรู้เนี่ยมันช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะว่ามันมีกฎแห่งการตอบแทนนะมันมีกฎอะไรแบบนี้นะซึ่งอย่างที่เราคุยกันวันนี้ครับพอคนเริ่มรู้เนี่ยบางทีมันก็จะมีเหตุผลมากขึ้นเราก็จะถูก
อืม
อืมอืม
influence ได้ยากขึ้น อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมครับ
อืม ผมเสริมด้านนึงผมชอบมากที่การพูดเรื่องไอ้ influence อะไรคนอื่นเรื่องเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะได้ยินอันหนึ่งเช่นเขาบอกว่าชอบชอบไปพวกที่บอกว่าเขียนหนังสือว่าโอ๊ยไม่ต้องเรียนหนังสือลอกดูมาร์คซักเกอร์เบิร์กสิดูไอ้พวกเนี้ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยชอบไป
เออ
influence คนอื่นผิดๆเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ดีไม่ดีอ่ะใช่ป่ะครับ
จริง
อืม
อืม
ผมผมคิดว่าเห็นเห็นด้วยกับอาจารย์ฮะเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นของที่ ทำให้เรา ควรตั้งคำถาม กับทั้งสองมุมก็คือเวลาเราเราเราฟังใครมาเนี่ยเราต้องตั้งคำถามก่อนว่าเอ๊ะ เขาพูดด้วยเจตนาอะไรแล้วเขารู้เรื่องนั้นจริงๆหรือเปล่าสมมุติถ้าเป็นการให้เชิงในให้ให้คำปรึกษานะครับเอ่อและมุมต่างๆที่เราพูดมาเมื่อกี้เราเราเชื่อเขาเพราะว่าเขาใส่เครื่องแบบหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะสมมุตินะ
อืม
อืม
กับอีกมุมกลับกันก็คือว่าแล้วเราทำแบบนั้นกับคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อืม
เราให้คำแนะนำในสิ่งที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมว่าอันนี้ก็ต้อง ต้องต้องตระหนักทั้งสองทางเพราะว่าผมว่าเราต่างเป็น influence ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
อืมครับ
คือสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่เป็นหนึ่งในหนังสือที่ยังอ่านได้เรื่อยๆแล้วก็ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเนื้อหาหนังสือเนี้ยผมยังเชื่อว่ามันไม่เก่าไม่มีวันเก่านะ เพราะว่ามันเล่นอยู่กับจิตใจแล้วก็จิตวิทยาของคนซึ่ง แท้เองก็พูดไปตอนแรกแล้วว่าโอ้โหคนเราเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเลยจริงๆนะเราโดนกระตุ้นเราตัดสินใจบนพื้นฐานต่อตัว
อืม
ตัวกระตุ้นหรือการโน้มน้าวด้วยเรื่องใหญ่ๆเพียงแค่หกเรื่องที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้นะครับสิ่งเดียวที่เราจะรู้แล้วก็ตัดสินใจตอบรับหรือปฏิเสธอะไรได้ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือการ ถอยตัวเองมาจากสถานการณ์ตรงนั้นแป๊บหนึ่งระยะหนึ่งนะแล้วมองจากจากคนนอกแล้วมองกลับไปตรงจุดนั้นน่ะ ว่าเราเรากำลังไม่ใช่เป็นคนที่ถูก influence หรืออะไรอยู่นะแล้วเราจะตัดสินใจอย่างไร ผมคิดว่าการการตระหนักรู้อย่างที่อาจารย์นพดลฝากเขาคิดเมื่อกี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ไม่ว่าเรากำลังจะไป โน้มน้าวใครหรือ จะได้รู้ตัวว่าเรากำลังถูกโน้มน้าวโดย ผลของโดยโดยวิธีการต่างๆที่นักการตลาดหรือใครสักคนกำลังพยายามโน้มน้าวเราอยู่หรือเปล่านะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มนึงที่เราสามคนเลือกมาฝากให้ทุกคนไปอ่านนะครับหนังสือ
ใช่
Influence the Psychology of Persuasion นะครับ
ครับ
กลยุทธ์โน้มน้าวและจูงใจคนนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
อาครับผม ครับ
ขอบคุณอาจารย์นพดลและแท็บนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ALREADYpodcast เพราะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วดีเกินจะเก็บไว้คนเดียว